สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มาพบกับกันอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนแนวทางการแก้โครงจับพัดลมแตกนะครับคือตัวนี้เบ้าตัวนี้มันแตกนะครับทำยังไงนะครับเผื่อใครเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับคือชุดนี้ นะครับมันแตกนะครับคือชุดนี้มันจะขันล็อกกับตัว ฝาเบ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อให้ไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ตะแกรงหลังมันอยู่นะครับแต่ทีเนี้ยมันแตกขึ้นไปหนึ่งอย่างหาอะไรได้ยากต้องไม่ตรงรุ่นอะไรมั่งนะครับมันก็ จะเสียแล้วทิ้งไปก็ไม่ได้ใช้งานนะครับวันนี้มีวิธีแก้ไขนะครับก็สามารถทำเองได้นะฮะโอเคมานะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนนะฮะตรงนี้ผมทำจับไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมารื้อให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะฮะก็ ผมจับน็อตไป3ตัวนะครับจับน็อตไป3ตัวแล้วเจาะตะแกรงใหม่ นะฮะพูดง่ายๆเองเลยคือเราเจาะ รูเหล็กใหม่เข้าจับกับน็อตตัวเดิมเลยครับแต่เราแค่ เปลี่ยนน็อต ให้มันยาวขึ้น นะครับปกติแล้ว น็อต มันจะมีตัวแค่นี้ใช่ไหม ของเดิมนะครับจะไปเกลียวเบอร์6นะแล้วอันนี้ก็ เราเปลี่ยนให้ยาวขึ้นนะครับเปลี่ยนให้ยาวขึ้นแต่อย่าให้ยาวมากนะครับเดี๋ยวมันจะไปทะลุโดนตัวมอเตอร์มัดไฟเอานะครับเดี๋ยวมันจะเกิดการช็อตและเสียหายได้นะฮะ นี่นะครับแล้วเราก็ เจาะรูเหล็กตรงนี้เพิ่มนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรูเหล็กตรงนี้มันไม่มีรูนะครับมันไม่มีรูเพราะว่ามันจะใช้แค่อันเนี้ยขันรัดเข้าไปนะครับขันรัดเข้าไปให้แน่นแต่ทีเนี้ยเกลียวตัวนี้มันหักนะครับเราก็ จะไม่สามารถจับตะแกรงชุดนี้ได้เราก็แค่เจาะรูเพิ่มเข้าไป เจาะรูเพิ่มเข้าไปนะครับเจาะรูเพิ่มเข้าไป นะฮะนี่ประมาณนี้นะครับเจาะรูเพิ่ม เจาะรูเพิ่ม3รูเท่านั้นแหละครับ3รูรูเดิมของมันแล้วเราก็แค่เปลี่ยนน็อตนะเพราะจริงๆแล้วอ่ะรูตรงนี้มันมีไอ้รูตรงนี้มันมีรูที่มันจับกับตะแกรงอยู่แล้วนะครับ รูจับกับพลาสติกอยู่แล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ มันมีรูของมันอยู่แล้วเราแค่เจาะรูตะแกรงเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนน็อตไปก็จบแล้วนะฮะ เปลี่ยนน็อตไปก็จบแล้วนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับปกติมันจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วมันก็จะมีอย่างแบบนี้นะฮะแล้วมันก็จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยล็อกขันเกลียวจับกับตะแกรงแต่ทีนี้มันหักเสร็จปุ๊บมันจะมีน็อต3ตัว เราขันออกขันออกขันออกนะครับ แล้วเราก็มาคว่ำใส่อย่างนี้ นะฮะ คว่ำอย่างนี้แบบนี้นะฮะนี่ คว่ำแบบนี้ใส่แบบนี้แล้วเราก็หันหลังกลับ แล้วเราก็ mark 3รูเลยที่เราจะเจาะแล้วเราก็ใช้ดอกสว่านเจาะ รูเหล็กตะแกรงมันเนี่ยครับแต่ทีเนี้ยเจาะเนี่ยเราก็อย่าหาดอกเล็กเกินนะมันจะฟิตไปหรือดอกใหญ่เกินมันจะหลวมไปนะครับก็หาดอกให้มันพอดีกับตัวน็อตมันนะฮะ แล้วเราก็เจาะปื๊ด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 ไปเลยนะครับแล้วให้มันทะลุ ให้มันมี3รู นะพอมี3รูเสร็จปุ๊บ แค่นี้แหละเราเจาะให้มันแม่นหน่อยนะเพราะว่าถ้ามันไม่ตรงมากอ่ะเดี๋ยวมันจะขันแล้วมันจะทะแยงแล้วมันจะใส่ยากนิดนึงนะฮะแล้วเราก็หาใครช่วยจับก็ได้นะครับหรือทำเองก็ได้นะฮะถ้าสามารถทำเองได้แก๊กก็แก๊กนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป นี่นะครับประมาณนี้มันก็จะยากหน่อยนิดนึงนี่ประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็ เอาน็อตตามเข้าไปก่อน นะ ทีนี้ผมก็จะจับยากเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับยากหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะว่าขันได้ไหม เดี๋ยวหาดูก่อนนิดนึงนะ เพราะว่าหนึ่งอย่างมันก็ไม่ มันไม่มีบ่าล็อกของมันแล้วไง เผื่อเป็นแนวทางครับว่าเฮ้ยใครอยากจะจะได้ไม่ต้องทิ้งนะครับสามารถซ่อมเองได้นะฮะ นี่ครับ มันทะลุออกมานะฮะ อย่าให้ตรงอย่าให้แม่นนะฮะ พอขันเสร็จ แล้วก็จะประมาณนี้นะฮะนี่ประมาณนี้นะครับ นี่จะได้ไม่ต้องทิ้งเสียหายนะฮะแล้วก็ ใบพัดลมนะครับใส่เข้าไป ส่วนตัวนี้เราเลิกใช้นะครับทิ้ง ไม่ได้ใช้นะฮะประมาณนี้ครับนี่ ก็ตัวนี้ก็จับได้อยู่ปกติทุกอย่างนะฮะ แน่นครับจะได้ไม่ต้องเสีย แล้วก็ทิ้งไปโดยใช้เหตุนะฮะก็สามารถทำเองได้นะครับก็ประมาณนี้ครับกับคลิปนี้นะฮะก็เหมือนเดิมครับกับซ่อมง่ายๆครับกับช่างบ้านๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะครับสวัสดีครับ